สวัสดีค่ะทุกคนนกนะคะ เอ่อมาเจอกันอีกแล้ว วันนี้นกก็ยังอยู่ที่เดิมนะคะ ที่ริมหาดที่สวยงามของเขาหลักจังหวัดพังงาค่ะ เอ่อก็อยากจะแบ่งปันเรื่องการบันทึกของตัวเองตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะคะ เอ่อ ทำไม ถึงได้ ได้จดชอบการจดบันทึกก็ได้ตัวเองก็ได้จดไว้นะคะ เมื่อวันเสาร์ที่ สิบเก้า ได้เขียนไว้ว่า การเขียนบันทึกครั้งนี้เกิดจากแรงบันดาลใจเมื่อได้ไปติวสอบธรรมะขั้นที่สองที่เจริญกรุง ห้าสิบสี่ เมื่อหัวหน้าภาคคุณมาลีได้อ่านเคล็ดลับการศึกษาธรรมอย่างมีความสุข ซึ่งเป็นเคล็ดลับของอาจารย์ไดซากุอิเคดะ คือ หนึ่ง ความปิติยินดีที่ได้ศึกษาพุทธธรรม ให้จดข้อความธรรมนิพนธ์ที่ประทับใจลงไว้ในสมุดบันทึกประจำวัน สอง ให้มีจิตใจเร่าร้อนในการเผยแผ่ธรรม คือบอกกล่าวผู้คนนะคะ จึงเกิดแรงบันดาลใจให้ปฏิบัติตามอาจารย์ เพราะอยากเป็นลูกศิษย์ที่สืบทอดสายเลือดระหว่างอาจารย์กับศิษย์ไม่เป็นสอง มอบแด่อาจารย์แห่งชีวิต อาจารย์ไดซากุอิเคดะ นี่นกจดบันทึกไว้เองของนกนะคะ แล้วในบันทึกนกมีอยู่อันหนึ่งค่ะ นี่อันนี้นกอยากจะให้กำลังใจทุกคนนะคะ ที่บอกว่า เอ่อไม่สามารถออกร่วมประชุมได้ เพราะติดภารกิจติดปัญหาครอบครัวหรือไม่ว่าจะเป็นเพราะอุปสรรคใดๆก็ตามนะคะ เพราะนกได้พิสูจน์มาแล้วว่า นกได้ตั้งเป้าหมายอะค่ะ อยากจะอ่านให้ฟังว่าเป้าหมายนกนกตั้งไว้อย่างไรนะคะ เพราะตอนนั้นนกทำงานเนี่ย เจ็ดโมงเช้าเลิกงานหนึ่งทุ่มทำงานเจ็ดวัน ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เลยอะค่ะ ว่านกจะสามารถออกร่วมประชุมหรือออกการ ปฏิบัติศรัทธาเหมือนคนอื่นๆได้ ด้วยการที่ว่านกมีสถานการณ์อย่างนั้นน่ะ นกก็เลย อธิษฐาน แล้วก็เขียนคำอธิษฐานไว้นะคะ นกอยากจะเล่าสู่กันฟังค่ะ คือจะเขียนไว้ว่า อยากเข้าร่วมประชุมและทำกิจกรรมทุกๆอย่างที่สามารถทำได้ของระบบการของสมาคมสร้างคุณค่า ด้วยจิตใจที่อยากร่วมประชุมเมื่อได้รับแจ้งรายการมาแต่ละเดือน ก็จะทำเป็นรายการใส่กระดาษวางไว้หน้าโต๊ะพระ อธิษฐานขอให้ได้เข้าร่วมทุกรายการปรากฏว่าตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ได้เข้าร่วมทุกรายการ โดยมีจังหวะชีวิตและเวลาที่ดีได้เข้าร่วมทุกครั้ง กิจกรรมที่อยากทำก็ได้อาสาสมัครทำป้ายชื่อ คำขวัญงานประชุมคณะผู้ใหญ่หญิง แม้จะไม่มีความรู้เรื่องดังกล่าว แต่ก็มีความตั้งใจและคิดว่าตัวเองจะทำให้ดีที่สุด จนงานออกมาประสบความสำเร็จ และในวันงานประชุมคณะผู้ใหญ่หญิงก็ได้รับความไว้วางใจ จากผู้อาวุโส ให้ทำหน้าที่พิธีกรด้วย ที่นกจดไว้เนี่ยค่ะ ขอ ขอขยายความนิดนึงว่า ตอนนั้นน่ะนกอยู่ในห้องพักแคบมากค่ะ ไม่สามารถทำอะไรได้เลย นอกจากเดินสองก้าวแล้วก็ถึงที่นอน อีกสองก้าวก็คือติดผนังนะคะ อยู่ในที่ที่คับแคบมาก แล้วก็ทำงานก็เจ็ดวันต่ออาทิตย์ เจ็ดโมงเช้าถึงเจ็ดโมงกลางคืน <laughs> คือถ้าโดยสายตาทั่วไปก็คือนกไม่สามารถทำอะไรอย่างอื่นได้เลย คือทำได้แต่งานอย่างเดียว แต่ด้วยการให้กำลังใจจากผู้อาวุโส ผู้อาวุโสได้บอกว่า เราสวดนัมเมียวโฮเร็งเงเคียวเนี่ย เพื่อทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้ และสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปให้เป็นไปได้นั้นก็เพื่อความสุขของตัวเราและเพื่อผู้อื่น ถ้าเราอธิษฐานเพื่อสิ่งนี้ เราก็จะสามารถพิสูจน์ผลบุญได้ ซึ่งนกก็สามารถพิสูจน์ได้ค่ะว่าตั้งแต่นกทำอย่างนั้นนะคะ เอา เอารายการประชุมวางไว้ต่อหน้าง้นโซนอธิษฐานจากใจจริง บอกว่าเราอยากเข้าร่วมประชุมนะ ขอให้เรามีบุญได้เข้าร่วมประชุม โดยไม่มี <coughs> ขอโทษค่ะ โดยไม่มีอุปสรรคปัญหาใดๆ ซึ่งยอมรับเลยค่ะ นกไม่พลาดสักรายการประชุมหนึ่ง นกได้พิสูจน์แล้วนะคะ และการได้ออกประชุมก็ทำให้นกเนี่ย มีความที่ถูก มีความศรัทธาที่ถูกต้องลึกซึ้ง ซึ่งตัวนกเองรู้สึก คำว่าถูกต้องลึกซึ้ง ลึกซึ้งก็คือว่า นกจะมีความสุขจากภายในออกมาว่า เออนะ ชีวิตเราดีขึ้นจริงๆ แม้ว่าบางครั้งจะมองไม่เห็นด้วยสายตาว่าความเปลี่ยนแปลงมันเปลี่ยนแปลงรวดเร็วอย่างไร แต่ในจิตใจเราเรารู้ว่าสถานการณ์เนี่ยมันไม่มีทางตัน ทุกอย่างมีทางออก ทุกอย่างเป็นไปได้นะคะ และอีกข้อความหนึ่งนกอยากจะ แบ่งปันนะคะ จากสมุดบันทึกของนกก็คือว่า เอ่อความประทับใจที่นกได้ศรัทธาก็คือ หนึ่ง ได้ทำในสิ่งที่ตั้งใจ สอง ได้ร่วมงานกับผู้อาวุโสและเพื่อนสมาชิกที่ดีมีต่างกายใจเดียว ได้ร่วมงานกับกลุ่มผู้นำรุ่นใหม่ ได้สนิทกับพี่สมบูรณ์ ซึ่ง ตอนนั้นนกสนิทกับพี่เขานะคะ มีผู้ที่มีความรับผิดชอบและมีความตั้งใจในการทำงานพระสูง และตรงไปตรงมาจริงใจ คุณสุกัญญาที่น่ารักเป็นกันเองนะคะ นั่นคือความประทับใจของนกหลังจากนกได้ร่วมเข้ากิจกรรมของ ที่ที่ที่นกเข้าร่วมตอนนั้นน่ะเป็นที่ใหม่ที่นกย้ายเข้าไปอยู่ แล้วก็ได้มีความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อาวุโสและเพื่อนสมาชิก นกก็เลยเขียนความประทับใจไว้ ทีนี้นกก็ได้เขียนเป้าหมายค่ะ ก็คือนี่เป้าหมายนะคะ เป้าหมายความตั้งใจใหม่ก็คือหนึ่งขอให้มีบุญวาสนาได้เผยแผ่ธรรมไพศาลทั่วโลก ซึ่งตอนนี้นกก็ใช้ชีวิตอย่างนั้นจริงๆค่ะ นกได้อยู่ที่ประเทศอังกฤษ แล้วก็ได้ รู้จักเพื่อนฝูงมากมาย อยู่หลายๆทวีปของในโลกนี้ก็สามารถสื่อสารกับเขาได้ด้วยภาษาอังกฤษ ก็บุญวาสนาได้เผยแผ่ธรรมะไพศาลทั่วโลกก็ปรากฏเป็นจริงแล้วนะคะสำหรับชีวิตนก อันนั้นนกเขียนไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ค่ะ ข้อสอง ได้ดูแลใกล้ชิดกับผู้ที่มีความทุกข์และเริ่มศรัทธาใหม่ให้ได้รับบุญกุศลจากโง่นซน ซึ่งนกก็ทำอยู่นะคะ การทำคลิปนี้ก็เพื่อ สิ่งนั้นด้วยค่ะ เป็นกำลังใจให้กับผู้ที่เพิ่งจะรู้จักคำว่านำเมียวโฮเรงไงเคียว และสำหรับเพื่อนที่เคยศรัทธานำเมียวโฮเรงไงเคียว ได้หยุดหยุดพักหรือหยุดชะงักไปก็ หวังว่าการได้ ฟังคลิปของนกจะช่วยให้เขามีกำลังใจและมีความศรัทธาใหม่ขึ้นมาได้นะคะ ข้อสาม ได้ฟื้นฟูและปลุกเร้าความศรัทธาใหม่ให้กับผู้ที่หยุดเคลื่อนไหวในการศรัทธาให้มีพลังชีวิตขึ้นมาใหม่ กลับมาปฏิบัติศรัทธาศึกษาไปตลอดชีวิตก็อย่างที่พูดนะคะ ที่พูดไว้เมื่อกี้ ข้อสี่ พิสูจน์อานุภาพของโง่นซนด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพชีวิตที่มีชะตากรรมให้เป็นชีวิตที่มีบุญวาสนา มีความสุขและได้รับความราบรื่นปลอดภัยในทุกๆด้านของการดำเนินชีวิต ซึ่งเท่าที่นกใช้ชีวิตมาจากคำอธิษฐานนี้ นกก็ได้รับคำตอบในทุกคำอธิษฐานนะคะ แต่ชีวิตเนี่ยมันมีการดำเนินที่ต่อเนื่องไป มันก็จะต้องมีวันที่ดีและวันที่ไม่ดี แต่การที่เราได้สวดนำเมียวโฮเรงไงเคียวอ่ะ เราสามารถเปลี่ยนสิ่งที่ไม่ดีให้เป็นสิ่งที่ดีได้ เปลี่ยนความโชคร้ายให้เป็นความโชคดีและมีความสุขนะคะ เพราะฉะนั้นการสวดนำเมียวโฮเรงไงเคียวเนี่ยคือบุญกุศลของเราที่เราผลิตขึ้นมาเองด้วยความตั้งใจของเราเอง แล้วก็นกเชื่อค่ะ ไม่ใช่แค่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ นกเชื่อล้านเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ ว่าทุกๆคนที่สวดนำเมียวโฮเรงไงเคียว <coughs> จะต้องได้รับผลบุญที่แท้จริงทุกคนค่ะ ขอบคุณมากนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ